มาดูนะฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี
เดี๋ยวพ่ออยู่ก่อน วันนี้ อันนี้จ่าหน้าคือของแม่นะ
ไหนนะขอดูขอดูขอดูหน้า
แล้วเราถ่ายลงได้ไหม
อ๋อ
เราถ่าย
โอเค
เออจ่าหน้าคือของแม่เอา
จ่าหน้าคือของแม่
สุภาพบุรุษจะแกะ
อันนี้เป็นสุภาพบุรุษแกะให้ภรรยานะฮะ สุภาพบุรุษแกะ กล่องให้ภรรยานะครับ มาดูเซอร์ไพรส์อะไรพี่นุชหรือเปล่าวันนี้
แทนแทน
คืออะไร คืออะไร
คืออะไร อ๋อ
นาฬิกา
อันนี้รู้แล้ว เป็น Fc ต่างประเทศค่ะพี่โจ
อ๋อเหรอ
ทักมาในร้านผ้า อันนี้น่าจะเป็นของดิ้งนะดิ้งดิ้งมาดูเร็วลูก
ดิ้งมาดิ้งมาดูอะไรหน่อย
โอ้ระวัง อันนี้น่าจะเป็นสมาร์ทวอทช์ที่พี่เขาจะส่งมาให้นะ เดี๋ยวเราเราดูว่าใช่ไหม
ไอ
พ่อมือสั่น มือสั่นไหม
มือสั่น <laughs> อย่าสั่นอย่าสั่น
มือสั่นมือสั่น
อย่าสั่นอย่าสั่น
ไหน
พ่อสั่นเลย นี่นี่ไงนี่
นี่เหรอ
คืออะไรสวยไหมอ่ะ ไหนดูหน่อยดิดิ้งดูหน่อย
นาฬิกา
โอ้ยนาฬิกานาลีโมงครับนาลีโมง
นาฬิโมง
อันนั้นคือ
ดู
อันนี้อะไรแว่นตา
พี่โจดูดูแขนน้อง นี่มันดูอะไรได้บ้างในสายสีทั้งนั้นเลย
เออ ดูอะไรได้บ้าง
ไม่อยากตัดออก
ไม่มีเวลาดูมีแต่สาย
เขาก็ให้
ว้าวอันนี้มันแดด
อ่ะชิ้นต่อไปชิ้นต่อไป
โชว์เลยพ่อใส่โชว์เลย
ชิ้นต่อไปคืออะไร
Fc บอกว่าให้พ่อใส่ขับรถ
โอ้โหย
โอ้ยี่ห้ออะไรพี่โจดูดู
โอ้ย Ray-Ban น่ะ ดูดิ
น่าอิจฉาแล้วสิ
โอ้ย Ray-Ban น่ะไหนใส่ดูดิใส่ดูดิใส่ดูใส่ใส่ดูก่อนใส่ดู
อิจฉาแล้วสิไหนใส่ใส่มา ใส่แล้วขับสิบโลนะพี่โจเนาะ
เออเอาเฮ้ย เอาเท่มาก
ไม่ค่อยเหอะ
ใส่ขับ รถไถก็ได้ใส่ขับรถส่วนตัวก็ได้
อันนี้คือไม่เห่อเลยนะไม่เห่อเลยแกะชิ้นต่อไปคุณพ่อ
นะ แกะชิ้นต่อไป มีอะไรอีก ดูฮะอันนี้กระเป๋าน่าจะเป็นของน่าจะเป็นของแม่เนาะ ใบนี้
เออของแม่มีด้วย
โอ้มีหมวกด้วย นี่หมวกใครหมวกดิ้งหรือหมวกพ่อ
ใครใส่ก็ได้
นะใครนะของใครนะ
อันนี้น่าจะเป็นของแม่กระเป๋าคาดเอวหรือของพ่อ
โอ้
อ๋อ
น่าจะมีเงินด้วยนี่
อุ้ย
ไหนไหน
จริงดิ
เต็มเลยมาลุ้นกันมาลุ้นกัน
มาลุ้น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 
แทนแทนโอ้
อ๋อ
แบงค์เต็มเลย
แบงค์เต็มเลย โอ้ดูดิ
โอ้ มีสายยาวให้ด้วย
วันนี้ครับ อ๋อ Fc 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 แม่ส่งมาให้นะฮะ
ค่ะ
เป็นเป็นของของรางวัลของขวัญ
เป็นของขวัญค่ะ
เป็นของขวัญให้กับ อ่าน้องด้วยน้องสดิ้งด้วยแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ด้วย
ถือว่าเป็นของขวัญวันปัจฉิมแล้วกัน
มีอยู่วันหนึ่งที่น้องบูมส่งส่งเสื้อมาให้นะคะ
ฮะ ครับ
คือพ่อก็นั่งมองตาแล้วห้อย Fc ก็เลยสงสารพ่อ
อ่า อ๋อ ทำไมเราไม่ได้ด้วยใช่ไหม
<laughs> ใช่ของพ่อไม่มี
เออ อ๋อวันนี้ Fc เลยส่งมาให้นะ
เออได้แล้ว
อ่าน้องได้นาฬิกา
เหมือนพลิก
คุณพ่อได้ทั้งหมวกแล้วก็
เหมือนพลิกศึกใหม่เลย
แว่นตานะครับเออ
เออไม่เห่อเลยนะคะไม่เห่อเลยไม่เห่อเลย
ไม่เหอะ ส่วนคุณแม่ กระเป๋าหนึ่งใบ
ของแม่น่าจะเป็นอันนี้นะคะอ๋อนี่ดูลูกสาวไม่เห่อเลย
อ่านี่ลูกสาวไม่เห่อเลยครับ
ไม่เห่อเลยค่ะไม่เห่อเลย
น้องใส่โชว์เลยฮะ
ไม่เห่อเลย
นี่ครับนาฬิกา
อันเดิมใส่สามปีแล้วมั้ง
ขอบคุณด้วยลูกขอบคุณด้วยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณด้วยขอบคุณด้วย
ขอบคุณครับ
นะครับครอบครัวหันษาครับ
นี่ไม่ไม่เห่อเลยนะคะ
วันนี้
ไม่เห่อเลย
<laughs>
ไม่ค่อยจะเห่อเลยนะ แต่แบบว่า
สวยครับสวย
อยากอยากรื้อแล้ว
เฮ้ยแต่คุณพ่อเท่อะใส่แว่นตา
ครับอย่างนี้เลยนะ
เหมือนตีใหญ่อ่ะ
เออ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ Fc ทุกท่านนะครับ
สวัสดีค่ะ
ที่ ส่งของขวัญมาให้ครอบครัว วงศรีชานะครับ ขอบคุณมากครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คุณแม่เลยนะครับ ช่อง อ่าแม่ชมพู่แฟมิลี่นะครับ
แม่น้องชมพู่แฟมิลี่
แม่น้องชมพู่แฟมิลี่ครับ อย่าลืม
ฝากช่องลูกสาวนะพี่โจ
ฝากช่องอ่ะ
แนนจุศูนย์ศูนย์แปดแล้วก็
อ๋อแนนจุแนนจุ
แนนจุเป็นพี่คนโต
อ๋อแนนจุเป็นพี่คนโตแนนจุศูนย์ศูนย์แปดแล้วก็
ช่องอะไรลูก
น้องไอ Channel
น้องไอซ์ Channel ของคุณพ่อมีไหม
อ่า
ยังไม่ได้ทำครับ
ยังไม่ทำอนาคตทำแน่นอนอ่า
ยังไม่มีค่ะ อ่าค่ะอนาคตจะให้พี่โจทำให้นะ
ครับผมขอบคุณนะครับ
พี่ชมพู่เพชรแล้วก็สหายพายุนะ
สหายพายุนะครับ
สหายพายุศูนย์แปดนะคะ
อย่าลืมนะครับ เข้ามาแล้วกด subscribe สั่นกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์ให้กับ อ่า แม่น้องชมพู่แฟมิลี่นะครับ
แชร์กันด้วยนะ
แล้วก็ อ่า ช่อง YouTube น้องไอซ์นะฮะ
ไม่เห่อเลยไม่เห่อเลยไม่เห่อเลย
ไม่เห่อเลย ไม่เห่อเลย <laughs> โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย